สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องชีวิตติดดิน in Germany กันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นอะไรนี่ไหมคะ blackberry ค่ะเพื่อนๆ สุกแล้วสุกแล้ว วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บ blackberry กันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ป่าที่หน่อยพาไปส่องนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นที่อีกที่หนึ่งค่ะ ตามมาดูกันค่ะเพื่อนๆ เยอะมากๆเลยค่ะ ตามมาตามมา นี่นะคะ ลูกสวยๆนะคะ สุกแล้วนะคะ บางลูกก็ยังไม่สุกนะคะเพื่อนๆ ในช่อเดียวกันก็จะสุกไม่พร้อมกันนะคะ วันนี้หน่อยมาเก็บกับพ่อปู่แม่ย่าค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้ามาคนเดียวมันจับกล้องมันจะไม่ถนัดนะคะ เพราะว่า blackberry เขาจะมีหนามที่คมมากๆเลยค่ะ เก็บไปแล้วก็ถ่ายไปมันจะลำบากนิดนึงนะคะ ก็เลยมาพร้อมกับพ่อปู่แม่ย่าค่ะ นี่ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณปู่เขามาเก็บ3รอบแล้วค่ะตรงนี้นะคะ มาไม่บอกเราเลยนะคะเพื่อนๆ แอบมาเก็บคนเดียวนะคะ3รอบ เอาลูกใหญ่ๆไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ พอเก็บชุดแรกไปนะคะ สัก 2-3 วันเราก็มาใหม่ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาทยอยกันสุกใช่ไหมคะเพื่อนๆ ส่วนคุณแม่ย่าก็เก็บด้านล่างๆนะคะ บริเวณตรงนี้จะไม่มีใครพาหมามาเดินเล่นนะคะ เพราะว่าเป็นลานจอดรถของห้างค่ะเพื่อนๆ แล้วระหว่างรั้วที่กั้นของห้างนะคะ เขาจะมี blackberry เกิดอยู่ค่ะ แล้วก็ไม่มีใครเขาห่วงนะคะ มาเก็บกันได้ค่ะเพื่อนๆที่คุณปู่มาเก็บไป3รอบนั้นนะคะ ก็เอาไว้ทานสดบ้างนะคะ แล้วก็แช่แข็งบ้าง แล้วก็ทำเป็นแยมบ้างนะคะ ให้คุณย่าทำแยมค่ะ นี่นะคะ ลูกงามๆฉ่ำๆค่ะเพื่อนๆ เลือกเก็บเอานะคะ แต่ต้องระวังหนามค่ะเพื่อนๆ เกาะดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเกาะที่ผมที่แขนนะคะเพื่อนๆ ก็ระวังกันนิดนึงค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ น่าสะออนมากๆเลยค่ะ เก็บไปกินไปด้วยนะคะ เราก็ <coughs> เก็บเอาต่ำๆนะคะเพื่อนๆ ข้างบนเอาไม่ถึงค่ะ ก็เก็บเฉพาะลูกที่มันสุกแล้วนะคะ นี่ ลูกไม่ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ อยู่ข้างบนนู่นลูกใหญ่นี่ค่ะ นี่นะ ของฟรีจากป่าค่ะ นี่นะคะ คุณปู่เก็บเพลินเลยค่ะ เก็บไวมากด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆงามๆนะคะ สูงๆต้องให้คุณปู่เก็บค่ะ เพราะว่าหน่อยกับแม่ย่าเป็นคนตัวเตี้ยนะคะ เก็บไม่ถึงค่ะ ก็ล้อกันเล่นนะคะ ว่ารอบหน้าต้องเอาบันไดมาปีนค่ะเพื่อนๆ ข้างบนเยอะมากจริงๆค่ะ
Siehst du hier?
นี่เพื่อนๆใบจะเยอะสักนิดนึงนะเพื่อนๆ
สำหรับประโยชน์ของ blackberry นั้นก็มีมากมายเลยนะคะ เพราะว่ามีส่วนประกอบของวิตามินซีที่สูงมากๆค่ะ สามารถฟื้นฟูคอลลาเจนได้ดีนะคะ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ สามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีนะคะ
นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ เยอะแยะเลยนะคะ เก็บง่ายมากถ้าเขาสุกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เก็บไปกินไป ของฟรีค่ะนี่ไง อันนี้เอาออกไป นี่นะคะเพื่อน เอาไปทำแยม เอาไป ทำน้ำผลไม้โอ้นี่ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ สวยมากๆ
นอกจากนี้แล้วนะคะ blackberry ก็ยังมีวิตามิน A วิตามิน E นะคะ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยค่ะ ช่วยบำรุงผิวนะคะ สมานบาดแผลค่ะ วิตามิน B รวม วิตามิน K และก็วิตามินอื่นๆ ช่วยในการเผาผลาญและก็อุดมไปด้วยกากใยนะคะ ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นค่ะ ส่วนประโยชน์อื่นๆนั้นก็มีอีกมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับ blackberry ที่เขาปลูกขายกันในห้างนะคะ หน่อยเห็นประมาณ 2 ขีดค่ะเพื่อนๆ ราคา100กว่าบาทเลยนะคะ แพงมากๆค่ะ แต่ก็อย่างว่านะคะ เขาใช้ปุ๋ยในการบำรุงแล้วก็ดูแลเรื่องศัตรูพืชนะคะเพื่อนๆ แต่ของเรานี่มาเก็บตามธรรมชาตินะคะ
Ja.
มีให้เก็บอีกหลายชุดเลยค่ะเพื่อนๆ อีกสัก 2-3 วันนะคะ ก็มาเก็บอีกชุดหนึ่งได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาทยอยกันสุกค่ะ เพราะถ้าเราเก็บลูกดำๆไปแล้วนะคะ ลูกที่ยังเขียวหรือแดงเนี่ย เขาก็จะ
Hier ist schon ganz ordentlich, ne?
สุกเร็วขึ้นค่ะเพื่อนๆ
Ja.
นี่แป๊บเดียวนะคะ
Nicht schön.
ได้เยอะแล้วนะคะ
นี่ร่องรอยของพ่อปู่นั่นเลยนะคะเพื่อน ฝีมือพ่อปู่ทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ที่มาเก็บนู่นเพื่อนๆดูนู่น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  ลูกใหญ่มากๆ นี่นะคะที่รอยเก็บนี่คือ ฝีมือพ่อปู่นั่นนี่เพื่อนๆดูฝั่งโน้นนู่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 น ถ้าเห็นไกลๆคนละรั้วนะคะคนละฝั่งนะคะเพื่อนๆดำมืดเลยนู่น เพื่อน อย่า มาเถอะ ไปก่อนนะ โอ้นี่ อย่าบาด
บางลูกเขาจะมีแมลงวันทองมาไข่ทิ้งไว้นะคะ เขาก็จะมีหนอนบ้างค่ะเพื่อนๆ ก็คือเรื่องของธรรมชาตินะคะ เราก็ดูค่ะ เก็บไปแล้วเราก็ไปล้างแล้วก็ไปดูดีๆนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะเพื่อนๆ ของจากธรรมชาตินะคะ ดูสิคะ ข้างบนดกมากๆเลยค่ะ ลูกใหญ่ด้วยนะคะ
Du sollst sie pflücken. Warte. Oder Opa muss pflücken. Der ist ja größer wie du, oder? Komm her.
Lecker.
Kommst du hier dran?
Aber schwierig. Vorsicht.
นี่ค่ะ เดี๋ยวรอรอบหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะสุกอีกนะคะ เพื่อนๆค่อยมาเก็บใหม่ค่ะ นี่นะคะ ลูกเขียวๆแดงๆยังมีเยอะเลยค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะด้านบนนะคะ นี่ขนาดว่าเป็นของธรรมชาติที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ แถวบ้านเราไม่มีเห็ดให้เก็บนะคะ ก็เก็บผลไม้ป่าไปก็แล้วกันค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็คือผลงานประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ช่วยกันเก็บ3คนค่ะเพื่อนๆก็ได้ประมาณนี้นะคะ คุณปู่บอกว่าพอแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ของเก่าก็ไปแช่แข็งไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะลูกงามๆนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาช่วยเก็บ blackberry ในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ